สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า บ้านโศกแมวนะครับ วันนี้เราจะพา เอฟ ซี มาดูข้าวไร่ใช้น้ำน้อยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็จะเป็นข้าวพันธุ์กระแสนะครับ หรือบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าข้าวแก่นดูก็ได้นะครับ เพราะว่าลักษณะของเขาจะข้างในจะเป็นสีแดง หรือว่าเป็นสีประดู่นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นข้างหลังนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น ข้าวเจ้า หอมมะลิปกติครับ แต่ ข้าวไร่ใช้น้ำน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะ ปลูกในที่สูงนะครับ หรือน้ำท่วมไม่ถึงนะครับ หรือว่าเป็นถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเป็นนาโนน นะครับ หรือว่าตีนเขาแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปลูกข้าวไร่ใช้น้ำน้อยได้นะครับ ข้าวไร่ใช้น้ำน้อยก็จะบอกอีกทีหนึ่งก็คือถ้าเขาอยู่ในน้ำเยอะๆเนี่ยเขาจะไม่งามนะครับ เขาต้องการน้ำแต่ว่า ไม่มากนะครับ แต่ให้มีน้ำอยู่ตลอด โดยเฉพาะเวลาที่เขาแก่ มันจะประมาณเดือนตุลาพฤศจิกายนนะครับ นั่นก็จะเป็นต้นหนาวทำให้น้ำหมอกเยอะ เขาก็ดึงน้ำหมอกมาสามารถดำรงชีพอยู่ได้ แล้วก็ ให้ข้าวนั้นแก่ ทันได้เก็บเกี่ยวนะครับเอาละครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูบรรยากาศว่า ข้าวไร่ใช้น้ำน้อย ข้าวกระแสหรือว่าข้าวแก่นดูของผมเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนครับ ทางโน้นครับผม ครับนี่ก็เป็น ข้าว ไร่ใช้น้ำน้อยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นนาโนนนะครับ ก็ใช้วิธีการหว่านนะครับหว่าน หว่านหว่านไปเลยนะครับ ถ้าเป็นข้าวแบบใหม่คือใช้ข้าวหว่าน ข้อเสียของมันก็คือ ข้าวพวกนี้จะแตกกอดีมากนะครับ ถ้าเราหว่านในแบบนี้เนี่ย มันก็จะเหมือนข้าวที่อยู่ตามทุ่งนา มันอาจจะไม่ได้ผลมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะประหยัดเวลานะครับ ก็ ถ้าเราดูด้วยสายตาปกตินะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงาม ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ปลูกในสวนยางพารานะครับ แต่สวนนี้ก็คือปลูกปกตินะครับ ทีนี้ก็ อยากจะบอก เอฟ ซี ว่า สำหรับฤดูการเก็บเกี่ยว หกหกทับหกเจ็ด นะครับ เราอาจจะ มี หรือ ไม่มีพันธุ์ข้าวก็ได้นะครับสำหรับแปลงนี้ แต่สำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการข้าวไปปลูกนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สาม สี่ หก แต่สำหรับปีนี้คงไม่มีนะครับ ปี หกหก เนื่องจากว่ามันเลยฤดูเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ มันเลยฤดูการเพาะปลูกไปแล้วนะครับ การเพาะปลูกของข้าวชนิดนี้ก็คือ ก็ต้องปลูก ภายในเดือนเจ็ด ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดพูดง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ คือหลังจากนั้นก็จะทำให้การเก็บ ถ้าเลยจากนี้ก็คือเลยฤดูการเพาะปลูกนะครับทำให้การปลูกไม่ดีนะครับเนื่องจากว่าดินมันเย็นแล้วแล้วก็ พูดง่ายคือเลยเวลาเพาะปลูกนะครับ ไป เห็นไหมครับ สวยงาม อ่าครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นอีก แปลงหนึ่งครับธรรมดานี่ข้าวไฮ่เฮาเนาะครับเนาะเฮาต้องปลูกแบบซี่ แปลงเมื่อกี้ที่ผมพา เอฟ ซี เบิ่งนี่คือเฮาปลูกในที่โนน ที่โนนที่ความหมายของผมนี่ก็คือว่าหน้าโนนเนาะครับเนาะอันนี้ผมมาปลูก ซับต้นยางครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ มาปลูกซับต้นยาง นี่ครับ กับปลูกไว้อยู่สามร่องครับแถวนี้นะ เพราะว่ามันเป็น อันนี้รู้สึกว่าสิเป็นข้าวขาวนะครับเด้อ อันนี้เป็นข้าวขาว ข้าวไร่ใช้น้ำน้อยแต่ว่า บ่แม่นข้าวแกนดูนะครับอันนี้เป็นข้าวขาวนะครับคล้ายๆเป็นข้าว ข้าวเหนียว พันธุ์ อะไรนะครับมันเป็นข้าวเหนียวสีขาวพูดง่ายๆตรงนี้พวกนี้เป็นสีขาวครับไม่ใช่เป็นสีแกนดูเด้อ บ่แม่นข้าว อ่ากระแสนนะครับเอ้ยมึงเนี่ยครับงามบ่ ครับคือว่าอันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ เอฟ ซี บางท่านนะครับได้เอาพันธุ์ข้าวจากผมไป ปลูกนะครับ ก็ ทักมาเว้ากันครับว่าเป็นจังไดมันงามบ่ของผมงามอยู่เด้เบิ่ง เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งภาพมุมต่ำๆให้เบิ่งเลยครับนี่ อันนี้เขาก็สิมาเสียหญ้านะครับเนาะอันนี้ถือว่า ใส่หลายโพดครับอันนี้ใส่หลายโพดนี่ครับที่จริงอันนี้มันสิได้แต่หุ่นนะครับเด้อ มันสิบ่ได้เข่านะครับที่จริงนี่ มันต้องใส่ประมาณซ้ำนี่ครับซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ นะครับนะใส่เข่านะ ซ้ำนี่ครับอันนี้นี่เป็นยี่สิบต้นนี่แบบที่นี่ บ่ได้เข่าเดาคำนี้สิได้แต่หุ่น นะครับแต่ผมสิเว้าอีกข้อเสียนะครับ ของข้าวชนิดนี้นะครับบ่แม่นข้าวแกนดูนะ ข้าวชนิดนี้นี่ มันสิออกไวครับมันสิออกหมากไว เมื่อมันออกหมากไวแล้วนี่นะนกกระจิบนกกระจาบนกกระปีดนะครับมันสิมากินเด้ เอฟ ซี เอ้ย เมื่อมันกินแล้วนี่มันสิกินตอนเขาที่เป็น น้ำนมนะครับ มันสิบ่ได้ผลผลิต นะครับเพราะว่าเขาอันนี้มันสิออกก่อนหมู่ ก่อนพวกเขา ก็เลยให้เฮ็ดแบบบ่ได้ผลผลิตครับนอกจากว่าเฮาสิไล่นกไล่หยังแต่ก็ได้อยู่ครับผมก็ได้อยู่แต่ละปีก็เพราะว่าให้ เอฟ ซี ปลูก นะครับอันนี้คือเว้าแบบ บ่ปิดบังกันเนาะครับเนาะ ข้อเสียของข้าวชนิดนี้ ก็คือเฮาไล่นกบ่ได้นั่นแหละครับ นะ แต่ว่าเป็นถาเป็นข้าวแกนดูนี่มันสิออกพร้อมข้าวดอ นะครับมันสิออกพร้อมข้าวเบาอันนั้นอันนั้น นกกระปีดกินกับบ่หลายครับ กับพ่อได้อยู่ นะครับนะ พื้นที่ตรงนี้ก็สิบกว่าไร่ครับแต่ว่าผมก็ปลูกเขาอยู่นี่ก็ประมาณหวังไร่หนึ่งนี่แหละครับ นี่ครับนี่ ที่มันจะได้เขาก็คือแถวนี้ครับนี่แถวนี้แถวนี้ เห็นไหมครับ แถวนี้สิได้เขาได้ครับเพราะว่ามัน มันบ่หนา แถวหนานี่สิบ่ได้เขาครับมันสิเป็นหุ่น เนาะครับเนาะหมากมันสิบ่ซ้ำตัวนี้ ครับ เบิ่งนะครับเขานะกำลังงามอันนี้ รู้สึกว่าเขายังบ่ฮอดเดือนเด้อครับเด้อแปลงนี่นะ เขายังบ่ฮอดเดือนนะครับนี่เขาประมาณ วันที่ยี่สิบสี่นี่ครับสิครบเดือนมื้อนี้ก็ที่ผมมาถ่ายนี่ก็เป็นวันที่ สิบสี่ครับกรกฎาคมนะครับอีกสิบมื้อสิเข้าสิฮอดครบ เดือนหนึ่งนะครับตัวนี้ยังบ่ฮอดเดือน เบิ่งนะครับอันนี้เป็นข้าวขาวได้เนาะครับพอเย็นย่ำเป็นข้าวขาวอีกที่หนึ่งปุ้ย น้องสะเพิ่นน้องไม้ก็คักๆครับสวนนะ ของเอื้อยครับผม คักกะลีมึงเนี่ย บรรยากาศเนาะครับเนาะมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ พุ่นแหละครับบ้านผมก็ได้โอ้ โอ้บ้านผมก็ได้เป็นบ้านสวนเนาะ ครับเป็นยังไงบ้างครับผมก็พาดูข้าวไร่ใช้น้ำน้อยทั้งสองพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปลงสวนยางก็ดีนะครับหรือว่าแปลงนี้นะครับผมก็พา เอฟ ซี ดูทั้งสองแปลงนะครับเนาะวิธีที่เราจะไปปลูกก็อย่างเน้นย้ำเป็นที่สูงนะครับเป็นที่ภูเขาหรือว่าเป็นที่คล้ายๆว่าบนภูเขานั่นแหละจะดีที่สุดคือกักเก็บน้ำได้ไม่มากแต่ว่าฝนตกดีนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ข้าวไร่ใช้น้ำน้อยก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อ่ะเอื้อ